สวัสดีนะคะ สวัสดีจ้า ต่อกัน สวัสดีวันอาทิตย์นะจ๊ะ ช่วงบ่ายๆนะคะ พี่แอ๋วพามาชมต้นไม้นะ ต้นนี้นะสวยมากๆเลยนะคะ ใบจะแบบเรียวๆนะคะ แล้วก็พื้นใบจะสีขาวๆ แต้มด้วยสีเขียวๆนะ แบบนี้นะ สวยมากๆเลยต้นนี้น้องมีชื่อว่าเพชรสยามนะคะ เพชรสยามนะ แต่อีกชื่อนึงพี่ไม่แน่ใจ เดี๋ยวตอนนี้พี่ได้ชื่อต้นนี้มาจาก ครูรู้ผู้ทราบนะ ผู้รู้นะเขาน้องมีชื่อว่าเพชรสยามนะ เพชรสยามสำหรับต้นนี้นะ เดี๋ยวขอที่เก้าสิบบาทนะ เก้าสิบบาทนะคะ เพชรสยามเก้าสิบนะคะ เก้าสิบนะคะ เพชรสยามนะ เพชรสยามเก้าสิบบาทนะคะ เพชรสยาม เพชรสยามเก้าสิบนะคะ ไปต้นถัดไปนะ ลักษณะใบเรียวๆเหมือนกัน แต่ต้นนี้เขาจะชื่อว่าหยก เศรษฐีนะ ลำต้นจะเป็นสีขาวแล้วก็แล้วก็ใบน้องแบบเรียวๆนะ เรียวๆ จะเป็นทางทางเงินเงินแบบนี้นะ เรียวสีเงินเงินแบบนี้ก็สวยนะ สวยอีกแบบหนึ่ง แล้วก็ลำใบจะแข็งๆนะคะ น้องมีชื่อว่าหยกเศรษฐีนะคะ หยกเศรษฐีนะ เปียขอแนะนำที่เก้าสิบบาทนะ หยกเศรษฐีเก้าสิบนะคะ เก้าสิบนะ หยกเศรษฐีเก้าสิบบาทค่ะ หยกเศรษฐีนะคะ เก้าสิบนะ ไปต้นถัดไปนะคะ ต้นถัดไปนะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่าสุวรรณภูมินะ สุวรรณภูมิ สุวรรณภูมิสำหรับวันนี้พี่แอ๋วขอให้ที่แปดสิบห้าบาทนะ แปดสิบห้าบาทนะคะสำหรับสุวรรณภูมินะ สุวรรณภูมิแปดสิบห้านะ แปดสิบห้าบาทนะคะ ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้นะคะน้องมีชื่อว่าอำนาจเจริญนะ ฟอร์มสวยๆเลยนะ พี่แอ๋วขอที่แปดสิบห้า พี่แอ๋วขอที่แปดสิบห้าบาทนะ อำนาจเจริญแปดสิบห้านะคะ แปดสิบห้าบาทนะ อำนาจเจริญนะคะ อำนาจเจริญแปดสิบห้านะ แปดสิบห้าบาท สีเข้มๆฟอร์มสวยๆเลยนะคะสำหรับอำนาจเจริญนะ เต็มจอเลยนะ ต้องใส่ในกระถางสิบเอ็ดอัพนะคะ ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่าพาร่ำรวยนะ พาร่ำรวยต้นนี้สวยนะ มีแต้มด้วยนะ แอบมีแต้มจุดนี้นะคะ พาร่ำรวยนะคะสำหรับต้นนี้นะ มีแต้มชมพูเข้มๆที่ปลายใบด้วยนะ ต้นนี้นะพี่แอ๋วขอที่ แปดสิบห้าบาทเช่นกันนะ แปดสิบห้าบาทนะคะสำหรับพาร่ำรวยนะ พาร่ำรวยแปดสิบห้านะ แปดสิบห้าสวยๆเลยนะคะ แปดสิบห้าบาทนะคะ แปดสิบห้าบาทค่ะ พาร่ำรวยนะคะ แปดสิบห้าบาทค่ะ พาร่ำรวยนะคะ ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่าเศรษฐีก้านกล้วยนะ เศรษฐีก้านกล้วยเพียขอที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ เศรษฐีก้านกล้วยหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบค่ะ เศรษฐีก้านกล้วยนะคะ สวยๆเลยนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะสำหรับเศรษฐีก้านกล้วยนะคะ เศรษฐีก้านกล้วยหนึ่งร้อยยี่สิบต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่าอัญมณีส้มนะ อัญมณีส้มหรือว่าล่ำซำนะคะ อัญมณีส้มหรือล่ำซำนะ พี่ขอที่แปดสิบห้าบาทนะ แปดสิบห้าบาทค่ะ อำนาจ ล่ำซำหรืออัญมณีส้มนะคะ แปดสิบห้าค่ะ แปดสิบห้าบาทนะคะ แปดสิบห้าบาทนะ แปดสิบห้าบาทนะคะ ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่ากวักมหามงคลนะ หรือกวักมงคลนะ พี่อยากขอที่แปดสิบห้าบาทนะ ฟอร์มสองต้นในหนึ่งกระถางเลย ฟอร์มกอเลยนะคะ แปดสิบห้าบาทนะคะ แปดสิบห้านะ กวักมงคลนะคะ หรือว่ากวักมหามงคลนะ แปดสิบห้าบาทนะคะ แปดสิบห้าบาท ฟอร์มกอกอเลยนะคะ ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่าหลักทรัพย์นะ หลักทรัพย์ หลักทรัพย์ฟอร์มนี้นะ ฟอร์มใหญ่เลยนะคะ หลักทรัพย์นะ หลักทรัพย์ฟอร์มใหญ่ๆมีแต้มจุดนี้ด้วยนะคะ หลักทรัพย์ฟอร์มใหญ่นี้นะ พี่แอ๋วขอที่ แปดสิบห้าบาทนะ หลักทรัพย์ฟอร์มใหญ่ๆเลยนะคะ แปดสิบห้านะคะ แปดสิบห้าบาท หลักทรัพย์นะ หลักทรัพย์ แปดสิบห้าบาทนะคะ แปดสิบห้าค่ะ หลักทรัพย์นะ ไปต้นถัดไปกัน ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้นะคะน้องมีชื่อว่ามิลกี้เวย์นะ ตระกูลออมนะ มิลกี้ มิลกี้เวย์นะ ฟอร์มแบบใหญ่ๆจุกๆแบบนี้เลยนะคะ น้องอยู่ในกระถางแปดนิ้วนะ ฟอร์มสวยมากเลยนะคะ มิลกี้เวย์นะคะ มิลกี้เวย์ สีแบบสวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับมิลกี้เวย์นะ มิลกี้เวย์นะคะ สวยๆเลยนะ มิลกี้เวย์นะคะ พี่แอ๋วขอที่ แปดสิบห้าบาทนะคะสำหรับมิลกี้เวย์ฟอร์มสีสวยๆชมพู ชมพูหวานๆเลยนะคะ มิลกี้เวย์นะ มิลกี้ มิลกี้นะคะ แปดสิบห้าบาทนะคะสำหรับมิลกี้ฟอร์มสวยนะ แน่นๆเลยนะคะ แปดสิบห้าบาทนะคะ แปดสิบห้าบาทนะ มิลกี้ ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่าช็อกโกแลตนะ โกศลนะ น้องเป็น เป็น ไม่ใช่โก เป็นโก ไม่ใช่โกศลน้องเป็นตระกูลอะไรนะ ตระกูล ตระกูลหมากผู้หมากเมียนะคะเขาเรียกหมากหมากหนักอะไรหมากนำโชคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่โกศลนะ ตระกูลนี้ น้องไม่ชื่อว่าช็อกโกแลตนะคะ ต้นนี้นะ พี่แอ๋วขอที่แปดสิบห้านะคะสำหรับช็อกโกแลตนะ แปดสิบห้าบาทนะคะ แปดสิบห้าบาท ช็อกโกแลตนะคะแปดสิบห้านะแปดสิบห้าสวยๆเลยนะคะช็อกโกช็อกโกแลตนะเป็นไม้ฟอกอากาศนะคะสวยๆเลยนะคะ แปดสิบห้านะคะแปดสิบห้า ไปต้นถัด ไป
เปิดล็อกก่อน
ต้นถัดไปต้นถัดไป
พี่ว่าไปทำงานค่ะ
มาต่อกันนะคะมาต่อกันเลยช็อกโก้นะช็อกต้นนี้ช็อกโกแลตนะพี่เอาให้ที่แปดห้านะแปดห้าต้นถัดไปนะคะต้นนี้น้องมีชื่อว่าไตรคัลเลอร์นะไตรคัลเลอร์ฟอร์มนี้นะพี่เอาให้ที่แปดสิบห้าบาทนะไตรคัลเลอร์ ไตรคัลเลอร์แปดสิบห้านะคะแปดสิบห้าบาทนะไตรคัลเลอร์สวยๆเลยนะแปดสิบห้าค่ะ แปดสิบห้าบาทนะคะไตรคัลเลอร์สวยๆนะต้นถัดไปนะคะต้นนี้น้องมีชื่อว่าสำเภาทองนะสำเภาทองต้นนี้นะพี่เอาให้ที่แปดสิบห้าบาทนะสำเภาทองสวยๆแปดห้านะคะแปดห้า สำเภาทองสวยๆเลยนะคะแปดสิบห้าบาทนะคะแปดสิบห้าบาทค่ะ แปดสิบห้าบาทนะคะสำหรับสำเภาทองนะต้นถัดไปนะคะต้นนี้น้องมีชื่อว่ามังกรไฟนะคะมังกรไฟฟอร์มนี้นะเบียวขอที่แปดสิบห้าบาทนะมังกรไฟแปดห้านะคะแปดห้า แปดสิบห้าบาทนะคะมังกรไฟค่ะ มังกรไฟแปดสิบห้าบาท มังกรไฟแปดสิบห้านะคะแปดสิบห้าต้นถัดไปนะคะต้นนี้เป็นหลักทรัพย์นะหลักทรัพย์สี หลักทรัพย์สีทองนะคะหลักทรัพย์สีทองนะพี่เอาให้ที่แปดสิบห้าบาทนะคะหลักทรัพย์สีทองนะ หลักทรัพย์สีทองแปดสิบห้านะคะแปดสิบห้านะหลักทรัพย์สีทองนะต้นถัดไปนะคะต้นนี้มีน้องมีชื่อว่าบางคนอาจจะเรียกว่าละอองดาวแต่พี่เอา บางหรือว่า เกล็ดทับทิมนะคะหรือละอองทับทิมได้นะคะต้นนี้นะพี่เอาขอที่แปดสิบห้าบาทเช่นกันนะคะ เกล็ดทับทิมหรือละอองทับทิมนะแปดสิบห้าบาทนะคะแปดสิบห้าบาทนะสวยๆเลยนะ น้องจะเป็นละอองแบบ ชมพูแบบนี้สวยๆแบบนี้นะคะสวยค่ะ ต้นนี้น่ารักเลยนะคะ ต้นถัดไปนะคะ ต้นถัดไปนะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่าเฮงเฮงเฮงนะเฮงเฮงแดงนะเฮงเฮงเฮงต้นนี้นะเฮงเฮงเฮงต้นนี้พี่เอาขอที่ เจ็ดสิบบาทนะคะเจ็ดสิบบาทนะเฮงเฮงเฮงเจ็ดสิบนะคะเจ็ดสิบค่ะ เฮงเฮงเฮงเจ็ดสิบนะคะเจ็ดสิบนะสวยๆเลยนะคะต้นถัดไปนะคะต้นนี้น้องมีชื่อว่ามหาเศรษฐีนะมหาเศรษฐีฟอร์มแบบแดงๆสวยๆแบบนี้นะคะพี่เอาขอที่ เก้าสิบบาทนะคะ มหาเศรษฐีนะพี่เอาขอที่เก้าสิบนะคะเก้าสิบนะมหาเศรษฐีเก้าสิบบาทนะอืมแพงไปไหมอ่ะ แปดสิบห้าแล้วกันนะแปดสิบห้าบาทนะมหาเศรษฐีแปดสิบห้านะคะแปดสิบห้าบาทค่ะ มหาเศรษฐีนะคะแปดห้านะแปดห้าฟอร์มสวยๆเลยนะคะแปดสิบห้าบาทนะคะสำหรับมหาเศรษฐีนะ ต้นถัดไปนะคะต้นนี้น้องมีชื่อว่า ใบใบนี้มีตำหนินะพี่ต้องตัดทิ้งให้พี่จะตัดให้นะต้นนี้น้องมีชื่อว่าอัญมณีส้มโทษค่ะมีวาเลนไทน์ส้มนะวาเลนไทน์ต้มส้มต้นนี้นะพี่เอาขอที่เจ็ดสิบบาทนะคะเจ็ดสิบนะเดี๋ยวใบนี้พี่ตัดให้นะใบล่างนะ พี่เอาขอที่เจ็ดสิบบาทนะคะสำหรับ วาเลนไทน์ส้มนะคะวาเลนไทน์ส้มนะคะ วาเลนไทน์ส้มพี่เอาขอที่เจ็ดสิบนะคะเจ็ดสิบนะต้นนี้นะคะน้องมีชื่อว่าสิบกะรัตนะสิบกะรัตฟอร์มนี้ใหญ่ๆสีเปิดๆเลยนะพี่เอาขอที่เก้าสิบนะคะขอเก้าสิบนะคะ เก้าสิบบาทนะคะเก้าสิบนะต้นถัดไปนะคะต้นนี้นะคะน้องมีชื่ออัญมณีสามสีนะอัญมณีสามสีฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยนะพี่เอาขอที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะฟอร์มใหญ่นะคะหนึ่งร้อยสี่สิบนะคะสำหรับอัญมณีสามสีนะคะหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะหนึ่งร้อยสี่สิบนะคะอัญมณีสามสีนะคะฟอร์มใหญ่ๆเลยนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ อัญมณีสามสีนะพี่ขอที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะฟอร์มใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะต้นถัดไปนะคะต้นนี้น้องมีชื่อว่าหลักชัยขาวนะ ใบน้องจะออกแบบสีขาวๆครีมครีมเลยนะคะหลักชัยขาวนะ ฟอร์มนี้นะพี่ขอที่แปดสิบห้าบาทนะคะสำหรับหลักชัยขาวนะคะหลักชัยขาวนะคะแปดสิบห้าบาทนะแปดสิบห้าบาทค่ะใบน้องจะออกแบบครีมขาวครีมแต้มเขียวๆนิดๆนะคะสวยมากนะคะสวยละมุนเลยนะคะสีละมุนมาก สีละมุนสวยมากค่ะ สีน้องแบบออกละมุนละไมเลยนะคะ สวยนะ ต้นจริงสวยมากเลยนะคะ หลักใจขาวนะ เปียวขอที่แปดสิบห้านะ แปดสิบห้านะคะ ครีมออกครีมชมพูสีเปลือกไข่นะคะ สวยๆเลยนะคะ สวยมาก ต้นนี้นะคะน้องมีชื่อว่าเบอร์กินนะ เบอร์กินด่างฟอร์มนี้นะ พี่แอ๋วขอที่เจ็ดสิบบาทนะ เบอร์กิน เบอร์กินด่างเจ็ดสิบบาทนะคะ เบอร์กินด่างนะ เบอร์กินเจ็ดสิบนะคะ เจ็ดสิบนะ เบอร์กินด่างเจ็ดสิบนะ ไม้ฟอกอากาศนะคะ ไปวางในห้องก็สวยน่ารักนะคะ
เดี๋ยวมีด้านไหมด้านด้านไอ้ด้านใหม่
ไม่มีค่ะ
อย่าลงยืน
ต้นถัดไปนะคะ ต้นถัดไปนะ ต้นนี้เบอร์กินพี่ขอเจ็ดสิบนะ เจ็ดสิบนะคะ ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้เป็นกำไลทองนะ สีเปิดสวยๆแบบนี้เลยนะ กำไลทองนะคะ กำไลทองฟอร์มนี้นะ พี่ขอที่แปดสิบห้าบาทนะ กำไลทองสวยๆเลยนะคะ แปดห้านะ แปดห้า แปดสิบห้าบาทนะคะ กำไลทองสวยๆเลยนะคะ สวยมาก หวานด้วยนะคะ สีหวานหวานละมุนละมุนเลยนะคะ กำไลทองนะ เปิดเนี่ยค่ะ สีสวยมากเลยต้นนี้นะ พี่ขอที่แปดห้านะ แปดห้า ต้นต่อไปนะ ต้นนี้น้องมีชื่อทรัพย์มงคลนะ ทรัพย์มงคลฟอร์มนี้นะ พี่ขอที่แปดสิบห้าบาทนะ แดงแบบนี้น่ารักน่ารักแดงสวยๆเลยนะ แดง แดงแต้มเขียวๆน่ารักเลยนะคะ แปดห้านะคะ แปดห้านะ แปดสิบห้าบาทนะคะ แปดสิบห้าบาทนะคะ แปดสิบห้าบาทนะ ต้นถัดไปนะ ต้นนี้เป็นเฮงเฮงนะ เฮงเฮงฟอร์มใหญ่เลย ต้นนี้แบบขอเก้าสิบนะ เฮงเฮงแดงฟอร์มใหญ่ๆเลยนะคะ เก้าสิบบาทนะคะ เก้าสิบนะ เฮงเฮงแดงฟอร์มใหญ่นะ เก้าสิบนะคะ เก้าสิบบาทนะ อย่างสวยเลยนะคะ เฮงเฮงต้นนี้สวยนะ สวยมากเลย เฮงเฮงแดงนะ เก้าสิบนะคะ เก้าสิบนะ ไปต้นถัดไปนะคะ ต้นถัดไปนะ ต้นนี้เป็น ต้นนี้เป็น กวักทองอะนะคะ กวักทองนะ กวักทองหรือว่าพี่ไม่แน่ใจว่ากวักทองกับไดมอนด์เนี่ยคล้ายกันมากเลย กวักทองนะคะ กวักทองนะ ต้นนี้นะ พี่ขอที่แปดสิบห้านะ แปดสิบห้านะคะ กวักทองนะ หรือบางคนอาจจะเรียกว่าแผ่น หรือเรียกว่าเรียกว่าแผ่นทองนะ ถ้าพี่จำไม่ผิดน่าจะใช่นะต้นนี้นะคะ พี่ขอที่แปดสิบห้าบาทนะ แปดสิบห้าบาทนะคะ แปดสิบห้าค่ะ แปดสิบห้าบาทนะคะ แปดสิบห้าบาทสวยๆเลยนะ